เมื่อมหาเศรษฐีเจอภรรยาเก่าขายลอตเตอรี่ เขาจะรู้สึกผิดหรือแค่สงสาร สายตาของเธอที่เคยมองเขาด้วยรักวันนี้กลับว่างเปล่า คำถามเดียวที่เธอพูดออกมาคือ ซื้อไหมคะ เสียงแตรรถดังขึ้นเขาต้องตัดสินใจ จะขับจากไปหรือหันกลับมาเผชิญหน้ากับอดีตที่ค้างคา สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้อาจเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล เขาจะทำอย่างไร ดูให้จบแล้วคุณจะไม่ลืมเรื่องนี้ไปตลอดชีวิต เกิดอะไรขึ้นเมื่อมหาเศรษฐีเจอภรรยาเก่าขายลอตเตอรี่ เห็นใจหรือดูถูก เสียงลมหายใจหนักหน่วงดังขึ้นในรถยนต์สุดหรู กระจกสีดำสะท้อนแสงไฟจากถนนที่เต็มไปด้วยเสียงจอแจของผู้คน มหาเศรษฐีหนุ่มเอนตัวพิงเบาะหัวใจเต้นช้าลงเมื่อรถติดไฟแดง สายตาของเขามองออกไปนอกหน้าต่าง ริมฟุตพาทคนขายลอตเตอรี่ยืนอยู่ใต้แสงไฟถนนที่ริบหรี่ หญิงวัยกลางคนในเสื้อซีดจางท่าทางอิดโรยกำลังยื่นลอตเตอรี่ให้คนที่เดินผ่าน มือของเธอเต็มไปด้วยรอยแตกลาย เขาขมวดคิ้วรู้สึกคุ้นตาอย่างประหลาด กระพริบตาทีๆเหมือนพยายามลบภาพที่เห็น แต่ยิ่งมองหัวใจยิ่งเต้นแรงขึ้น เขารู้จักเธอ รู้จักทุกริ้วรอยบนใบหน้านั้น รู้จักสายตาคู่นั้นที่ครั้งหนึ่งเคยมองเขาด้วยความรัก เธอคือภรรยาเก่าของเขา คนที่เคยเป็นทั้งความสุขและความเจ็บปวดในอดีต มือของเขากำพวงมาลัยแน่น ลมหายใจติดขัดเหมือนอากาศในรถเริ่มหนักอึ้ง เขาไม่เคยคิดว่าจะได้เจอเธออีก โดยเฉพาะในสภาพนี้ หญิงสาวเงยหน้าขึ้น สายตาของเธอประสานกับเขาผ่านกระจกรถ แววตาไร้อารมณ์ราวกับเขาเป็นเพียงคนแปลกหน้า ไม่มีความโกรธไม่มีความเจ็บปวด มีเพียงความว่างเปล่า ริมฝีปากของเธอขยับเล็กน้อย เขาอ่านออก ซื้อไหมคะ เสียงแตรรถด้านหลังดังขึ้น ไฟเขียวแล้ว แต่เขายังไม่ออกรถ มือของเขาสั่นเล็กน้อย เขาควรทำอะไรต่อ หัวใจของเขาเต้นกระหน่ำ ปลายนิ้วขยับเล็กน้อยราวกับลังเลระหว่างเปิดกระจกหรือเหยียบคันเร่ง หญิงสาวยังคงยืนอยู่ที่เดิม มือของเธอยื่นลอตเตอรี่ให้ชายอีกคนที่เดินผ่าน ราวกับเขาไม่มีตัวตน ความรู้สึกบางอย่างตีขึ้นในอก เป็นความสับสนหรือเจ็บปวด หรืออาจเป็นแค่ความไม่สบายใจที่เห็นอดีตภรรยาในสภาพนี้ เขาพยายามหาเหตุผลให้ตัวเอง สายตาของเขาจับจ้องมือของเธอ เล็บสั้นๆที่ดูหยาบกร้านรอยแตกตรงปลายนิ้วที่เกิดจากการจับกระดาษมานับไม่ถ้วน นี่คือผู้หญิงคนเดียวกับที่เคยใช้มือคู่นี้โอบกอดเขา เคยลูบผมเขาเบาๆเวลาที่เขาเหนื่อยล้า แต่ตอนนี้มือคู่นั้นกำลังยื่นลอตเตอรี่ให้คนแปลกหน้าด้วยดวงตาไร้แวว ไฟแดงกำลังนับถอยหลัง เขากลืนน้ำลาย ขยับมือไปที่กระจกกดลงช้าๆ เสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้น สายตาของเธอหันกลับมาที่เขาอีกครั้ง คราวนี้มีแววบางอย่างที่เปลี่ยนไป แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรออกมา เสียงคนขายลอตเตอรี่ข้างๆดังขึ้น พี่คะเอาใบไหนดี เธอหันไปสนใจลูกค้าคนใหม่ทันที ราวกับเขาไม่เคยมีความหมาย ราวกับเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยรัก ราวกับเขาเป็นเพียงลมที่พัดผ่านมาเท่านั้น ไฟเขียวสนิท รถด้านหลังบีบแตรอีกครั้ง แต่เขายังจ้องมองเธอ หัวใจของเขาหนักอึ้ง นี่คือความรู้สึกผิดหรือแค่ความเสียใจที่หลงเหลือจากอดีตกันแน่ มือของเขากำพวงมาลัยแน่นขึ้น ปลายนิ้วเย็นเฉียบทั้งที่แอร์ในรถไม่ได้แรงขนาดนั้น หญิงสาวยังคงยิ้มบางๆให้ลูกค้าคนใหม่ยื่นลอตเตอรี่ให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่แม้แต่จะเหลือบตามองเขาอีก เหมือนเขาไม่มีตัวตน หรือเหมือนไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอเลย หัวใจของเขาเต้นช้าลงแต่หนักขึ้น เขาควรจะพูดอะไรดี ควรจะลงไปหาเธอไหม หรือควรทำเพียงแค่ขับรถไป เสียงแตรดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ยาวกว่าเดิมแสดงถึงความหงุดหงิดของรถคันหลัง เขากัดฟัน รู้สึกถึงแรงกดดันจากทุกด้าน สุดท้ายเท้าของเขาขยับเองโดยไม่ต้องคิด คันเร่งถูกเหยียบลงรถเคลื่อนตัวออกไปช้าๆ เธอยังคงไม่ได้มองตาม เธอไม่ได้หันหลังกลับมาสักนิด ถนนเบื้องหน้าเริ่มพร่าเลือน ภาพอดีตซ้อนทับกับปัจจุบันในหัวของเขา เสียงหัวเราะของเธอในวันวาน แววตาที่เคยมองเขาด้วยความรัก เสียงกระซิบแผ่วเบาก่อนนอน ทุกอย่างเหล่านั้น ตอนนี้กลายเป็นเพียงเศษเสี้ยวของอดีตที่ไม่มีวันหวนคืน เขากัดฟันแน่นกว่าเดิม ขับรถออกไปโดยไม่แม้แต่จะหันกลับไปมองอีก แต่ในอกกลับรู้สึกเหมือนบางสิ่งบางอย่างพังทลายลงอย่างช้าๆ หรือบางที มันอาจจะพังไปตั้งนานแล้วเพียงแต่เขาเพิ่งรู้ตัวเท่านั้นเอง แสงไฟริมถนนไหลผ่านดวงตาของเขาเหมือนเงาสะท้อนบนผิวน้ำ มือของเขายังจับพวงมาลัยแน่น แต่จิตใจกลับล่องลอยไปไกล เสียงเครื่องยนต์ดังก้องในความเงียบ แต่มันไม่อาจกลบเสียงในหัวของเขาได้ ซื้อไหมคะ เสียงของเธอวงเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าในความคิด เสียงที่ไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึกใดๆ เขาพยายามบอกตัวเองว่ามันไม่สำคัญแล้ว เธอเป็นอดีตและอดีตก็ควรเป็นแค่อดีต แต่ทำไมอกข้างซ้ายถึงหนักอึ้งราวกับถูกกดทับ ทำไมภาพเธอยืนอยู่ใต้แสงไฟถนนยังติดตาไม่จางหาย รถแล่นไปตามถนนที่ทอดยาว แต่ภายในใจของเขากลับรู้สึกเหมือนยังย่ำอยู่ที่เดิม ริมฝีปากของเขาเม้มแน่น อดีตของเขากับอดีตของเธอ มันกลายเป็นเส้นขนานที่ไม่มีวันบรรจบกันอีกแล้วจริงๆหรือ เขาสูดลมหายใจลึกพยายามไล่ความรู้สึกแปลกประหลาดนี้ออกไป แต่ไม่ว่าจะพยายามมากแค่ไหน เงาของเธอก็ยังคงอยู่ในใจของเขา ชัดเจนราวกับเธอยังยืนอยู่ตรงนั้น ราวกับว่า เขายังไม่ได้จากมาเลยจริงๆ ไฟแดงอีกครั้ง รถชะลอลงแต่หัวใจของเขายังคงเต้นแรง เขาหันไปมองกระจกข้างโดยไม่รู้ตัว เหมือนสมองยังคงเล่นตลกกับเขา เหมือนหวังจะเห็นเธอยืนอยู่ตรงนั้น แต่แน่นอน ไม่มีเธอ มีเพียงความว่างเปล่าของฟุตพาทที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เขาเผลอถอนหายใจ ลึกและหนักหน่วง ในอกยังรู้สึกวูบโหวง ไม่ใช่เพราะคิดถึง แต่เพราะไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ เสียงคนเดินริมถนนแว่วเข้ามา เสียงหัวเราะของคู่รักที่เดินจับมือกันผ่านหน้ารถ เขามองตามเงาสะท้อนของพวกเขาบนกระจก แล้วก็อดคิดไม่ได้ว่าครั้งหนึ่ง เขาเคยเดินแบบนั้นกับเธอ เขาเคยเป็นคนที่ยื่นมือไปจับเธอไว้ เคยเป็นคนที่เธอหันมายิ้มให้ด้วยความรัก แล้วตอนนี้ล่ะ เขากลายเป็นอะไรในสายตาเธอ เป็นแค่ใครสักคนที่ผ่านไป หรือเป็นเพียงอดีตที่ไม่มีค่าแม้แต่จะจดจำ เสียงแตรรถดังขึ้นอีกครั้ง ไฟเขียวแล้ว เขาสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะกดคันเร่งออกไป ลมหายใจยังติดขัดอยู่ในอก แต่มันคงไม่สำคัญแล้ว เธอเดินต่อไปในเส้นทางของเธอ และเขาก็ต้องเดินต่อไปในเส้นทางของเขา แม้ว่าความรู้สึกบางอย่างในใจ จะยังคงฝังลึกและไม่มีวันจางหายไปง่ายๆก็ตาม เสียงเครื่องยนต์ดังต่อเนื่อง ถนนข้างหน้าดูยาวไกลอย่างประหลาด แต่เขากลับรู้สึกเหมือนขับวนอยู่ที่เดิม มือข้างหนึ่งละจากพวงมาลัยคว้าโทรศัพท์ขึ้นมา นิ้วโป้งเลื่อนผ่านรายชื่อในเครื่องอย่างไม่ตั้งใจ เขากำลังหาอะไร หรือกำลังหาใคร เลื่อนลงไปเรื่อยๆ จนหยุดที่ชื่อหนึ่ง ชื่อที่เขาไม่ได้เห็นมานาน ชื่อของเธอ เขาไม่แน่ใจว่าตัวเองเผลอแตะมันลงไปเมื่อไหร่ หน้าจอสว่างขึ้นแสดงหมายเลขที่ไม่ถูกใช้งานแล้ว เขากระพริบตา รู้สึกถึงบางอย่างที่จมหายไปพร้อมกับตัวเลขที่ไร้การตอบกลับนั้น มือของเขาค่อยๆวางโทรศัพท์ลง แต่ความเงียบกลับหนักอึ้งกว่าเดิม เขาเคยเชื่อว่าเวลาจะพาทุกอย่างให้ผ่านไป แต่คืนนี้ เวลากลับพาเขาย้อนกลับมาหาอดีตที่เขาไม่เคยเดินจากไปจริงๆ ไฟแดงอีกครั้ง เขาหยุดรถสูดลมหายใจลึก แล้วตัดสินใจหักพวงมาลัยเลี้ยวกลับไปทางเดิม บางครั้ง บางอย่างอาจต้องได้รับคำตอบ ไม่ใช่เพียงแค่ปล่อยให้มันเป็นเพียงเงาในอดีตที่ค้างคาอยู่ตลอดไป ไฟถนนส่องกระทบทางเท้าที่เปียกชื้นจากฝนที่เพิ่งซา เขาขับกลับมาที่จุดเดิม ริมฟุตพาทที่เคยเห็นเธอยืนอยู่ แต่ตอนนี้ไม่มีเธอแล้ว ไม่มีเงาของผู้หญิงคนนั้นภายใต้แสงไฟจางๆ มีเพียงลอตเตอรี่ไม่กี่ใบที่ปลิวกระจัดกระจายอยู่บนพื้น เขาจอดรถริมถนนมองออกไปอย่างเงียบงัน สายลมพัดผ่านแผ่วเบา เหมือนจะพาเอาความรู้สึกบางอย่างหายไปกับมัน เขาลงจากรถก้าวช้าๆไปยังจุดที่เธอเคยยืน ก้มลงหยิบลอตเตอรี่ใบหนึ่งขึ้นมา ตัวเลขบนกระดาษไม่มีความหมายใดๆสำหรับเขา แต่รอยพับรอยยับและร่องรอยของนิ้วมือที่เคยสัมผัสมันทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังจับต้องอดีตที่เพิ่งหลุดลอยไปจากมือ เขาหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ สุดท้ายแล้ว เธอเลือกเดินไปตามทางของเธอ และเขาเองก็ควรทำเช่นกัน มือของเขาคลายออกปล่อยให้ลอตเตอรี่ใบนั้นร่วงลงสู่พื้นเบาๆ ลมพัดผ่านพามันปลิวหายไปในความมืด เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่ไร้ดวงดาว ก่อนจะหันหลังกลับก้าวขึ้นรถ แล้วขับจากไป คราวนี้ โดยไม่มีอะไรติดค้างในใจอีกแล้ว